สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอันนี้พี่น้อง เฮ็ดแรงดันน้ำนะครับ จากขวด ใส่ขวดสามขวดนะพี่น้อง ครับ ใส่ขวดสามขวดพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการทำเลยครับ ว่าก่อนที่เบิ่งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสไครบ์กันคือเก่าครับพี่น้อง ครับ ทางคนช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดเนาะ อุปกรณ์มันก็มีครับ หลอดนี่ครับ ใส่หลอดแล้วก็ขวดก็สิมีขวดเล็กนะครับ แล้วก็ขวดน้ำรุ่นเล็กนี่แหละ แต่ว่าสิมีขวดตัวหนึ่งตรงเล็กกว่าเก่ากว่ากันเนาะ พี่น้อง นี่ครับ สามขวด
ครับ ก่อนอื่นเฮาก็
การกระทำมันเลยพี่น้อง
นี่ครับ
เอาขวด ว่าเฮาสิทำแบบใดครับ
สิเจาะ
เฮ็ดแบบใด
เอาขวดน้อย ไปตัดขวดนี่ ขวดเล็กขวดใหญ่นี่ก่อนพี่น้อง คือตัดเอาแต่คอมันออกครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณข้อหนึ่งนี่ครับ ข้อที่มันเป็นบักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตัดออกเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเฮาก็ ลืมบอกไปพี่น้อง ต้องมีไอ้หัวแห้งพร้อมนะครับ นี่ครับ หัวแห้งเพื่อสิเอามาจ่อนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ลนไฟ เอาเสียบไฟปลั๊กฮ้อนๆนะครับ นี่ก็เฮาจ่อขวดน้อยก่อนครับ คือจ่อฝาขวดน้อยซะก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ จ่อให้มันหลวมหลอดเฮานี่แหละครับ อันนี้ผมน้อย ผมต้องควนจักหน่อยครับ ควนให้หลวมหลอด ฝามันเนี่ยพี่น้อง ให้หลวมหลอดเลยนะครับ แล้วก็มีปืนกาวพร้อมด้วยพี่น้อง เมื่อกี้นี่ลืมแนะนำอุปกรณ์เนาะ มีหัวแห้งแล้วก็ปืนยิงกาวพร้อมพี่น้อง นี่ครับ หรือว่ากาวแท่งเฮานี่ ฉีดไฟฉีดเอาก็ได้ครับ ไฟลนเอาก็ได้ครับ มันเป็นกาวฮ้อน ถืกไฟแล้วมันก็สิละลายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ หลังจากนั้นแล้วเฮาก็มาควนใส่ฝาตัวใต้ตัวน้อยๆเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาควนฝาอีกตัวหนึ่งครับ ฝาที่เฮาตัดนะครับ นี่ครับ แล้วเฮาก็แหย่หลอดเข้าไปในฝาขวด ขวดนี้ก่อนพี่น้อง ฝาขวดที่เฮาตัดไว้เนี่ยนะ นะครับ แล้วก็ยิงกาวฮ้อนใส่ครับ นี่ครับ ยิงกาวฮ้อนใส่ก่อนเลยนะครับ ยิงกาวฮ้อนใส่ขวดนี้เลย ตัวนี้คือต้องเอาฝาแหงนขึ้นเทิงนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ฝาแหงนขึ้นเทิงครับ เพื่อสินำเอาแก้วตัวนั้น นำเอาคอขวดตัวที่เฮาตัดมาใส่เนาะพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สอดฝาตัวที่สิปิดขวดน้อยตัวนี้เลยพี่น้องนะครับ กะว่าอย่านำหลอดเฮาต้องเอาแทกขวดเนาะพี่น้อง อย่าให้มันจูก้นขวดเนาะพี่น้อง ต้องให้มันขึ้นจากก้นขวดมาจักนิ้วหนึ่งก็ได้ครับ นะครับ แล้วก็ยิงกาวฮ้อนเลยครับ ยิงกาวฮ้อนแล้วก็ดึงฝาลงไปติดกันเลยพี่น้องครับ ติดกันแน่นๆ คมให้แน่นๆเด้อพี่น้อง อย่าให้ฟิวนะครับเนาะ ถ้าฟิวนี่คือบ่มีสิทธิ์น้ำบ่ไหลเลยพี่น้อง ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งก็ซ่างครับ ถ้ามันมีรูฟิวออกเนี่ยมันสิบ่ไหลเลยพี่น้องครับ น้ำสิบ่ไหลเลยครับ นี่ครับ ยิงกาวเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปเป่าให้มันเย็นๆก่อนพี่น้อง เพื่อให้กาวฮ้อนเนี่ยมันติดดีๆเนาะ นี่ครับ ยิงกาวฮ้อนเข้าไปครับ นี่ครับ กาวแท่งเนาะพี่น้องเนาะ ถืกความร้อนต้องใช้ปืนเนาะพี่น้องเนาะ ผมใช้ปืนเนาะ ถ้าบ่มีปืนก็บ่ยากพี่น้อง ขีดกับไฟแช็กลนเอาเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าซื้อกาวแท่งมาก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขวดเทิงนะครับ บัดนี้เฮาก็เอาขวดน้อยมาตั้ง ทาบกันนะครับกับขวดใหญ่ตัวนี้ แล้วเราก็เอามาวัดเบิ่งก่อนนะครับพี่น้อง คือวัดใส่ระหว่างคอขวดตัวน้อยๆครับ ให้มันอยู่ประมาณคอขวดนะครับ ตั้งวัดใส่กันนะพี่น้อง อย่าเจาะเลยขวดขึ้นไปนะพี่น้องครับ ต้องเจาะเอาขวดวัดก่อนนะครับ เจาะใส่หลอดตัวนี้ตรงกลางนะครับ เพื่อที่เฮ็ดให้ลมมันดันกันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ แล้วก็ยิงกาวฮ้อนใส่เลยครับ นี่ครับ ยิงกาวฮ้อนใส่ให้มันแน่นๆเลย ให้มันอยู่เลยครับ เป่าให้มันเย็นก่อนนะพี่น้อง คันบ่เย็นส่วนมากดอกมันก็สิบ่ค่อยติดเด้ครับนี่ คันเฮาปล่อยไป คันเฮาบ่เย็นมันก็สิบ่ติดเนาะ เนี่ยครับ กาวแท่งแบบนี้พี่น้อง ครับ นะ ขีดกับไฟแช็กลนเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ถ้าไผบ่มีปืน ถ้าใช้ปืนก็สิง่าย ปืนก็บ่แพงครับ ปืนยิงกาวนะครับ มันมีหลายยี่ห้อเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ต้องเอาตัวแพง ตัวละ 20 กว่าบาทก็มีนะครับ เอาขวดน้อยมาทาบเบิ่ง ขวดน้อยกับขวดใหญ่นี่ครับ ถ้าเฮาเจาะขวดใหญ่สูงเกินไป ขวดน้อยมันสิบ่ถึงนะพี่น้อง ต้องวัดก่อนเนาะ เอาขวดมาวัดกันก่อน เจาะให้มันได้พอดีกันครับ นี่ครับ เจาะประมาณนี้พี่น้อง แล้วเฮาก็ยิงกาวฮ้อนใส่หลอดนั่นมาติดคือกันนะพี่น้อง นะครับ ก็เอามันประมาณห่างกันประมาณ 2 นิ้วเนาะพี่น้อง อย่าเอาห่างกันมากนะครับ คือเอาห่างประมาณ 2 นิ้วนะครับ ประมาณ 2 นิ้ว แล้วก็ยิงกาวฮ้อนใส่เลยพี่น้อง นี่แหละตัวนี้ตัวสำคัญพี่น้อง ถ้าเฮายิงบ่ดีมันฟิว แล้วน้ำมันสิบ่ค่อยขึ้นเด้ ถ้ามันฟิวครับ นี่ครับ เฮาต้องยิงกาวใส่ เนี่ยครับ ตัวนี้มันยิงยากครับ เฮาต้องพยายามเฮ็ดให้ดี ถ้าเกิดว่ามันฟิวเนี่ย ส่วนมากมันสิฟิวอยู่ซี่นี่แหละครับ พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวบางทียิงบ่ขึ้น เดี๋ยวมันสิดัน ลมดันมันสิฟิวออก แล้วมันสิดันน้ำบ่ขึ้นนะครับ เป่าให้เย็นก่อน <laughs> เป่าให้มันเย็นๆก่อนครับ เนี่ย เป่าให้เย็นเรียบร้อย เฮ็ดยุงเฮ็ดใยออกให้ดีนะครับ เรียบร้อย บัดนี้เฮาก็สิเจาะตัวฝาตัวเทิงเด้อพี่น้อง บ่ทันแล้วเด้อนี่ครับ เฮาต้องเจาะฝาตัวเทิงอีก ใส่หลอดอีกเลยครับ นี่ครับ แห้งแล้วเป่าให้มันแห้งๆ เย็นๆ ดีๆ ก่อนนะครับ ถ้าซั้นมันสิฟิวพี่น้อง แต่ปานนี้ผมก็บ่แน่ใจเด้ ถ้าฟิวเฮาก็ยิงไว้แหละครับ นี่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันสิเฮ็ดใส่ยากแหน่จักหน่อย มันสิฟิวเนาะ มันสิฟิวดี มา เรียบร้อยแล้วบัดนี้ อยู่แล้วครับ บัดนี้ก็เหลือแต่เจาะขวดตัวเทิงนะครับ เฮาสิเอา นี่ครับ หลอดตัวนี้มาทาบเบิ่งก่อน ว่าเฮาสิเอา ต้องทาบเบิ่งก็ให้มัน อย่าให้มันจูก้นขวดเด้อพี่น้อง หลอดกับฝามันปิดเข้าไปแล้ว อย่าให้หลอดมันจูก้นขวด เดี๋ยวครับ ผมเจาะก่อน ให้ผมเจาะขวด ให้ผมเจาะฝาขวดตัวนี้ก่อนพี่น้อง เจาะแล้วผม <coughs> เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งครับ นี่ครับ หลังนี้เฮาก็มาหมุนฝาขวดน้อยๆ นี่ให้แน่นๆ แล้วเฮาก็มาหมุนขวดตัวที่เฮาตัดนะครับ ตัวใส่เลยครับพี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้วผมก็สิมาเจาะฝาที่เฮาเจาะไว้เมื่อกี้นี่พี่น้อง ฝาตัวนี้นะครับ แล้วเฮาก็สิมายิงกาวฮ้อนใส่หลอด ยามมาหมุนหลอดเข้าไปนี่ ต้องให้มันห่างจากก้นขวดขึ้นมาจักนิ้วหนึ่งก็ได้พี่น้อง ประมาณนิ้วหนึ่งเนาะ ให้มันห่างจากก้นขวดขึ้นมา ประมาณนิ้วหนึ่งครับ ให้มันห่างจากก้นขวดขึ้นมาเนี่ย ยามเฮาหมุนเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าให้หลอดไปจูก้นขวดบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องให้ห่างก้นขวดขึ้นมาจักหน่อยครับ ให้ห่างขึ้นมาจักประมาณจักนิ้วหนึ่งก็ได้ครับ นี่ครับ หมุนใส่เรียบร้อย เอา ผมหมุนออกเมื่อกี้นี่ <laughs> หมุนใส่ นะครับ เป็นเสร็จที่ลองเทน้ำ ยามเฮากรอกน้ำพี่น้อง คือกรอกใส่ขวดนี้ครับ ให้เต็มขวดเลยครับ กรอกใส่ขวดน้อยๆ เนี่ย ขวดน้อยนี่ให้เต็มขวดเลย ให้เต็มขวดเลย เพื่อหยังวะติ เพื่อเฮาสิกรอกเข้าไปตัวในใส่ตัวนี้ครับ แล้วเฮาก็กรอกใส่ตัวนี้ เพราะว่าแรงดันมันสิได้จังหวะกันพอดีพี่น้อง นะครับ เอากรอกใส่ขวดนี้ให้เบิด ขวดที่เฮากรอกใส่ขวดน้อยนี่ รินใส่ขวดนี้ออกคืนให้มันเบิดเลยนะครับ แล้วเฮาจั่งเทใส่ใหม่ แล้วมันก็สิมีแรงดันของน้ำ แรงดัน ดันน้ำมันสิเป็นลม แล้วมันก็สิดันน้ำขึ้นครับ นี่ครับ ครับ เทน้ำใส่ให้เบิดเลยครับผม ครับ เทน้ำใส่ให้เบิดเลย เทใส่ให้เบิดขวดเลยพี่น้อง นี่ครับ ให้เบิดแบบนี้เลยครับ ยามเฮาตั้งก็สิอยู่ประมาณนี้ น้ำขวดน้อยนี่คือเอามาไฮ่ใส่น้ำขวดนี้ให้เบิดเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิเอา อันนี้หลอดต้องใส่กาวจักหน่อย เพราะว่ามันหลอดส่ำกัน ผมต้องใส่นะครับ นี่ครับ ใส่กาวฮ้อนหยอดเสียบลงไป นี่ เสียบลงไป รอให้กาวเย็นจักหน่อยครับ เอา ได้ที่แล้ว กาวเย็นแล้ว เฮาก็ลองมาลองเทน้ำเบิ่งกันพี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งกันครับว่ามันสิเป็นส่ำใด ว่าสิติด <laughs> ว่าสิไหลหรือบ่ไหลครับ นี่ เทลงไปเลย กรอกลงไปพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ แน่แน่แน่ เริ่มมาแล้ว เอานั่น เริ่มมีน้ำฟิวออก มันสิฟิวเด้พี่น้อง คันเป็นจั่งซี้คือมันฟิวครับ ต้องมีหม่องใดหม่องหนึ่งสิฟิวครับ นี่ต้องเป็นหม่องข้อต่อหม่องนี้เลยพี่น้อง ข้อหม่องนี้ครับ เนี่ย เห็นบ่ มันสิมีลมฟูฟีออกพี่น้อง มันสิน้ำบ่ไหลเลยครับ ถ้ามัน นี่เฮายิงอัดเข้าไปใหม่ครับ นี่ครับ ยิงกาวฮ้อนอัดเข้าไปใหม่นะครับ ตัดรอยฟิวมัน ให้มันแห้งแล้วเอามาลองใหม่พี่น้องบัดนี้ เอามาลองกันใหม่ครับ เดี๋ยวลงไป ลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิไหลหรือบ่ไหล ลุ้นนำกันครับ <laughs> เงียบแท้ โอ้ น้ำบ่ทันได้แรงดันบ่ทันได้ขึ้นครับ ได้ที่แล้วครับพี่น้อง โอเคเลยครับผม ได้สบายมากพี่น้อง นี่แหละครับ
เอาละครับ หลังจากที่เฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาไว้ในห้องน้ำพี่น้อง นะครับ
นี่ครับ มันก็สิไหลจังซี่แหละพี่น้อง นี่ครับ เฮามาไว้ในห้องน้ำ นี่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ผ่านครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณมากมาย FC ครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ โอเคเลยพี่น้องครับ ได้ผลครับ นี่ครับ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมมากครับ